เหตุผลที่เลือกใช้หุ่นยนต์นะครับก็คือเป็นเรื่องของความสะดวกที่มันแบบสามารถที่จะวางระบบให้มันรันตามโต๊ะได้แล้วก็ความสะอาดที่แบบเออบางทีเราสามารถวางบนถาดแล้วอาหารไปหาตัวลูกค้าได้เลยครับ
Oh, baby, baby, why you act so cold? That little dress. Your mama said look out for guys like me. But you keep on cheating out the corner of your eye.
ก็ชื่อเจมส์นะครับผมเป็นหุ้นส่วนร้านหมูหมึกกุ้งนะครับก็ทำเปิดร้านมาแล้วเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับตอนนี้คือมีสองสาขาเนาะมีสาขาที่อารีแล้วก็มีสาขาที่วัชรพลนะครับชื่อหมูหมึกกุ้ง in the Garden ครับ จุดเริ่มต้นของร้านก็คือพวกผมเองเนี่ยไปกินหมูกระทะร้านปกติเนี่ยแหละครับประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วได้มั้งมันพอเราไปกินร้านหมูกระทะเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันสามารถยกระดับได้มากกว่านี้ไหมในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของบรรยากาศทีเนี้ยก็เลยมองหาว่าเอ้ยเออสถานที่ไหนอะที่มันจะสามารถยกระดับได้จริงๆพอขึ้นมา rooftop ปั๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเออที่เนี้ยมันตอบโจทย์ ครับผม จุดเด่นจริงๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบก่อนอย่างแรกนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็เป็นเรื่องของบรรยากาศแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของน้ำจิ้ม ครับผมก็เริ่มจากชุดเซตก่อนเนาะเซตใหญ่เซตเล็กหมูล้วนแล้วก็มีเป็นอาหารอีสานแล้วก็จะมีเนื้ออย่างดีที่เรานำเข้ามาด้วยนะครับมีสะโพกมี ยู เอส มีลิ้นวัวนะครับแล้วก็น่องแก้วครับผม เหตุผลที่ เลือกใช้หุ่นยนต์นะครับก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความสะดวก ที่มันแบบสามารถที่จะวางระบบให้มันรันตามโต๊ะได้เนาะแล้วก็ความสะอาดที่แบบเออบางทีเราสามารถวางบนถาดแล้วอาหารไปหาตัวลูกค้าได้เลยครับ ผลลัพธ์ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายอืมแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องของแบบบุคลากรพวกนี้เออมันลดลงแล้วก็ปัญหาไม่ได้เยอะเท่ากับการใช้คนทั่วไปอะไรเงี้ยครับฝากร้านด้วยนะหมูหมึกกุ้งหมูกระทะนะครับมีสองสาขาเนาะมีสาขาอารีแล้วก็วัชรพลนะครับ วัชรพลเนี่ยอยู่ที่ตลาดต้นไม้หัวมุมนะครับเปิดห้าโมงแล้วก็ปิดห้าทุ่มครับผม